ใหม่นะเจ้า หญิงชื่อลิณธิภรณ์วริณวัชรโรจน์ค่ะ เป็นสสแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย อู้กำเมืองบ่จ้างขออู้กลางนะเจ้า เมื่อกี้ค่ะพี่พิพัฒน์ชัยเขามาบอกว่า เป็นคนที่คุ้นเคยกับเชียงใหม่ ถึงไม่ได้เป็นสะใภ้ แต่มาใช้ชีวิตอยู่ที่เนี่ยเกือบ8 ปี หญิงจบปริญญาตรีมช.เนี่ยค่ะ สิงห์ขาว มารับน้องขึ้นดอยทุกปีนะเจ้า ก็เรียนปริญญาตรีแล้วก็ได้ทุนเรียนต่อปริญญาโท จนจบปริญญาโทก็ได้ทุนไปเรียนปริญญาเอกแล้วก็กลับไปเป็นอาจารย์ที่บ้านเกิด แต่ความผูกพันกับเชียงใหม่ เพื่อนฝูงที่อยู่ที่เชียงใหม่ รวมถึง ไลฟ์สไตล์ของคนเชียงใหม่รักแต๊ๆเลยเจ้าบอกได้ขี้หกไม่ได้โกหกนะเจ้า4 ปีที่แล้ว หญิงมายืนตรงนี้ในฐานะโฆษกของพรรคเพื่อไทย ตอนนั้นมาเชียร์ คุณก้องพิชัยเลิศพงษ์อดิศรเป็นนายกอบจ.สมัยแรก ตอนมาหาเสียงเคยเป็นอาจารย์ก็ห่วงเรื่องการศึกษา อยากเห็นการศึกษาของเชียงใหม่พัฒนาแล้วก็ดีขึ้น ก็เลยบอกว่าถ้าเลือกนายกก้องเป็นนายกโรงเรียนในกำกับอบจ.จะเรียน4 ภาษา ผ่านมา4 ปีพ่อแม่พี่น้องทราบไหมคะ วันนี้โรงเรียนในกำกับของอบจ.เด็กในโรงเรียนที่เรียนในโรงเรียนอบจ.เรียน4 ภาษาแล้วค่ะ เรียนทั้งภาษาอังกฤษ ภาษาไทยภาษาจีนแล้วก็คอมพิวเตอร์ ดังนั้น4 ปีที่แล้วบอกว่าจะทำอะไร นายกก้องก็รักษาสัญญาที่ให้ไว้จริงๆค่ะ วันนี้มาขอโอกาสค่ะ เพราะ4 ปีที่แล้วมีหลายเรื่องที่ทำไว้แต่ยังทำไม่เสร็จ พ่อแม่พี่น้องที่นั่งอยู่ตรงนี้ทราบไหมคะ ว่าอบจ.เชียงใหม่ เป็นอบจ.แห่งแรกนะคะที่มีระบบ telemedicine รู้จักไหมใครรู้จัก telemedicine บ้าง ไอ้ระบบที่ว่าพบหมอใกล้บ้านผ่านกล้องในกล่องมือถือ ทุกวันนี้เวลาเราไปโรงพยาบาลเราต้องไปรอคิวที่โรงพยาบาลใช่ไหมคะเพื่อพบคุณหมอ แต่มีการทดลองใช้ระบบ telemedicine โดยการจ่ายยาอัตโนมัติด้วย ที่อบจ.จังหวัดเชียงใหม่นำร่อง แล้วมันก็จะสอดรับกับนโยบายของพรรคเพื่อไทยที่เราประกาศไปแล้วในวันนี้ว่า30 บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวค่ะ คิวไม่ต้องรอ รับยาใกล้บ้าน อันนี้พ่อแม่พี่น้องทราบกันแล้วใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าอยากต่อยอดนโยบายของรัฐบาลสู่การเชื่อมโยงท้องถิ่นของท่านพิชัยเลิศพงษ์อดิศร พ่อแม่พี่น้องต้องเลือกเบอร์ ที่ดูสแกนดูนี่ยิงไม่เห็นคนแก่สักคนเลยนะคะ เห็นแต่ผู้มีประสบการณ์ ดังนั้นพอมองแล้วนอกจากนี้ค่ะรัฐบาลเพื่อไทยเรายังไม่ละเลยเรื่องนี้ดูแลพ่อแม่พี่น้องโดยการปรับขึ้นเบี้ย รู้หรือยังว่าตอนนี้เบี้ยสูงสุดไปเท่าไหร่แล้ว คิดว่ารับ700เท่าเดิม600เท่าเดิมอยู่หรือเปล่าคะ ตอนนี้เราปรับเบี้ยคนชราแล้วนะคะเราเพิ่มวงเงินเราเพิ่มเบี้ยเป็นคนอายุ60ถึง69ปีรับที่700บาท70ถึง79ปีรับที่850บาทนะคะแล้ว80ถึง89ปีรับที่ 1,000 บาทและเกิน90ปีรับ 1,200 บาทต่อเดือนทุกคนค่ะ ใครที่ยังลังเล ฉันไม่อยากมีลูกเพราะว่าฉันกลัวว่าฉันจะไม่ได้ค่าเลี้ยงดูบุตร รัฐบาลเพื่อไทยเท่าเทียมทั่วถึงวันนี้จ่ายเท่ากันทุกคน600 บาทต่อเดือนสำหรับค่าดูแลบุตรค่ะ เรื่องเหล่านี้คือสิ่งที่รัฐบาลทำ แต่ถ้ารัฐบาลทำมันเชื่อมต่อกับอบจ.ได้ท้องถิ่นได้เชียงใหม่มีดีที่อะไรคะ เขาบอกเชียงใหม่มีดีที่อะไร ท่องเที่ยว ใช้ท่องเที่ยวไหมคะ เชียงใหม่มีดีที่ท่องเที่ยว แต่วันนี้เราสูญเสียเรื่องการท่องเที่ยวไปหลายอย่าง ตั้งแต่โควิด กับฝุ่น PM 2.5 ใช่ไหมคะ บอกว่าคนเชียงใหม่เจอฝุ่นทุกปี แต่วันนี้อบจ.เชียงใหม่ค่ะ ประกาศสนับสนุนงบประมาณกว่า 10 ล้านบาท ดูแลทั่วถึงเพื่อป้องกัน แล้วก็เฝ้าระวังการก่อให้เกิดไฟป่า ด้วยการประกาศแหล่งเฝ้าระวังไฟป่าถึง 727 แห่ง ทั่วเมืองเชียงใหม่ ป้องกัน PM 2.5 เราจะได้ดึงนักท่องเที่ยวกลับมา ดีไหมคะ ดีไหมคะ แต่ฝุ่น PM 2.5 นอกจากทำในระดับท้องถิ่นแล้ว เราก็ต้องมีกฎหมายค่ะ เราถึงได้ออกกฎหมายพรบอากาศสะอาด ซึ่งคุณจักรพลตั้งสุทธิธรรม อดีตสสของพรรคเพื่อไทย ก็ได้ผลักดันสู่สภาผู้แทนราษฎรอยู่ตอนนี้ค่ะ มันจะช่วยลดการเผาจากประเทศเพื่อนบ้าน ช่วยให้การเผาอ้อยเผาข้าวโพดลดลง เราจะได้มีอากาศบริสุทธิ์ คืนอากาศบริสุทธิ์เพื่อคนเชียงใหม่ ดีไหมคะ แต่ถ้าจะดียิ่งขึ้นก็ต้องเลือกหมายเลข เลือกหมายเลข อย่าขี้ตัวกันเด้อ อย่าขี้จุกันเด้อ ไม่ขี้จุนะ รักแท้ๆนะ ก็ต้องฝากค่ะ วันนี้ค่ะ ท่านนายกอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตรเดี๋ยวสักครู่พ่อแม่พี่น้องจะได้เจอท่าน4 ปีที่แล้วที่หญิงบอกมาช่วยหาเสียง4 ปีที่แล้วอ่านจดหมายนะคะ ท่านมีจดหมายฝากมาให้เลือกสว.ก๊องหรือคุณพิชัยเป็นนายก แต่วันนี้ตัวจริงเสียงจริงไม่ต้องมีจดหมายรอเจอท่านทักษิณชินวัตรได้เลยค่ะ ก่อนท่านจะมาเราก็ต้องย้ำเบอร์แหละว่ายังไงเสียเราก็ต้องเลือกเบอร์ เลือกเบอร์ ก่อนจะทิ้งท้ายลงจากเวทีหญิงจะบอกว่า มีคนเขาบอกว่า เชียงใหม่เนี่ยไม่มีเจ้าของหญิงก็เชื่ออย่างนั้นค่ะว่าคนเชียงใหม่เนี่ยไม่มีเจ้าของ แต่หญิงเชื่อว่าหัวใจของคนเชียงใหม่รู้ดีว่าใครที่รักจังหวัดเชียงใหม่จริง ดังนั้นขอโอกาสให้พรรคเพื่อไทยและ นายกพิชัยกลับมาบริหารนะเป็นนายกอบจ.สมัยสองอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณค่ะ
พี่น้องที่เคารพครับขอเสียงตบมือดังๆให้กับสส ดร.หญิงอีกครั้งครับ